คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงชอบแยกตัวออกไปโดดเดี่ยว แต่ทำไมบางคนถึงมีการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนราวปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ศาสตราจารย์ ริชาร์ด แบนเรอร์ และดอกเตอร์จอห์น กรินเดอร์ แห่งมหาวิทยาลัยซันตาครูซ รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ได้ทำการศึกษาและพบว่าการทำงานของสมอง ความคิด หรือจิตใจ และการแสดงออกของร่างกาย ล้วนเป็นเหตุผลและเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ โดยใช้ภาษาเป็นเครื่องมือในการสั่งการหรือคิด การทดลองพบว่ามีการฝึกใช้ชุดคำสั่งทางภาษาที่ถูกวิธี ภาษาหรือถ้อยคำสั้นๆ ภาษาที่เราพูดนี่แหละค่ะ หรือคำสั้นๆ เป็นตัวสับไกก่อให้เกิดการกระทำทุกๆอย่างให้เป็นผลสำเร็จได้อย่างอัศจรรย์ใจ